สวัสดีเจ้า วันนี้นำท่านมาแอ่วผ่อวัดล่ามจ๊าง วัดที่มีประวัติความเป็นมายาวนานวัดหนึ่งในจังหวัดเจียงใหม่ ซึ่งวัดแห่งนี้มีชื่อว่าล่ามจ๊าง สัญลักษณ์ของวัดจึงเป็นรูปปั้นจ๊างที่ถูกล่ามไว้ แต่รายละเอียดประวัติวัดจะเป็นจะใด ไปผ่อพร้อมกันเลยเจ้า
ตามประวัติของวัดกล่าวไว้ว่า ระหว่างปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า ถึง หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเก้า พญามังรายกษัตริย์แคว้นล้านนา ทรงประทับอยู่ณเวียงเชียงมั่น หรือวัดเชียงมั่นในปัจจุบัน เพื่อเตรียมการสร้างเมืองเชียงใหม่ โดยมีการเลี้ยงและล่ามช้างราชพาหนะของพระองค์ และข้าราชบริพารไว้ในเวียงเชียงช้าง ซึ่งหมายถึงป่าไม้ ที่อยู่ทางทิศตะวันออกของเวียงเชียงมั่น ต่อมาได้มีการสร้างวัดขึ้นณเวียงเชียงช้าง และขนานนามว่าวัดล่ามช้าง โดยมีปูนปั้นรูปช้างถูกล่ามเป็นสัญลักษณ์ของวัด วิหารของวัดเป็นทรงล้านนา หลังคาซ้อนชั้นประดับช่อฟ้าบรกาและหางหงส์ หน้าบันแกะสลักเป็นลายก้านขดอย่างละเอียดงดงาม บันไดทางขึ้นตกแต่งด้วยรูปพญานาคปูนปั้น ทอดตัวลงมาเป็นราวบันได ซุ้มประตูหน้าต่างประดับด้วยปูนปั้นลวดลายต่างๆ บานประตูหน้าต่างเป็นไม้แกะสลักรูปเทพนม ด้านข้างวิหารมีรูปปั้นช้างที่ถูกล่ามไว้ เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของวัด ภายในวิหารประดิษฐานพระเจ้าทันใจ พระพุทธรูปปางมารวิชัยองค์ใหญ่ ที่สร้างสำเร็จภายในวันเดียว พระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้า และพระพุทธรูปปางต่างๆ ด้านหลังวิหารประดิษฐานเจดีย์ทรงล้านนา ที่มุมทั้งสี่ประดับด้วยช้างปูนปั้น ส่วนฐานเจดีย์เป็นแบบย่อมุม รอบฐานเขียงขององค์เจดีย์ประดับด้วยปูนปั้นรูปเทพนม ส่วนองค์ระฆังนั้นประดับด้วยกระจกสีอย่างสวยงาม
การที่ได้มากราบนมัสการพระพุทธรูป และชมความงามของวัดต่างๆ นับเป็นการใช้เวลาว่างอย่างมีคุณค่าเนอะเจ้า ประเทศไทยยังมีวัดแหมหลายวัดที่มีความงามเช่นเดียวกับวัดล่ามจ๊าง ท่านผู้ชมลองเข้าไปผ่อกันนะเจ้า สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีเจ้า